โอ้ แสบอยู่ดิ โอ้อนาจารอีกแล้วโอ้ ชอบแก้ผ้าโชว์ด้วยนี่ โอ้ <coughs> สวัสดีครับใส่รองเท้ากันใส่รองเท้ากันเฮ้ยท่านรองเท้ากูโอ้ท่านกูอุตส่าห์เช็ดมา โอ้ยรองเท้าสีขาวด้วยไอ้เหี้ยอุตส่าห์เช็ดมา ไอ้เหี้ยแม่งเจอรองเท้ากูซะแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยพูดคำหยาบไม่ได้นี่หว่า
ที่ใช้แล้วก็ได้ ว่ามีอยู่ในกล่องอะแมสใหม่อะกล่องอยู่บ้าน
เออสวัสดีครับผมวันนี้ยึดช่องหนึ่งวันนะฮะเอ่อวันนี้อยู่กับเอ่อช่องอะไร วันนี้อยู่กับเอ่อดุมนั่นแหละเอาแค่นั้นแหละ ฮะเอ่อปิงปองเอาหมวกใส่ไว้ในบ้าน สายมันจะหลุดหายไหมวะ สวัสดีนะครับผมวันนี้ ยึดช่องหนึ่งวันนะฮะวันนี้ไปกับตัวร้อยห้าสิบฮะตัวสามร้อยมันแรงไม่มีตังค์ซื้อนะฮะที่แรงไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องนะราคาไอ้เหี้ยอุ้ยร้านนี้ตั้งโซ่ดีจริงแกลุงจะตั้งโซ่ดีแกดูไอ้นี่ให้ด้วยว่าแบบน้ำหนักเราเท่าไหร่ไง อ่าวันนี้ไปกับซูนะครับผม วัยรุ่นสายซูนะฮะ อ่าขี่ในนี้ต้องขี่เกรงใจกันหน่อยเด้เพราะว่ามันอยู่ในซอยนะฮะ เดี๋ยวออกไปแซกกลางถนนนะฮะ เราจะไปซื้อของทำกับข้าวกินกันนะครับผมเอ่อเป็น อะไรสักอย่างซุกี้มั้งไม่แน่ใจ โอ้โหไอซอยกองหินนะฮะเอ่ออยากมามาได้นะครับผมบ้านทันปิงปอง อะไรนะ โอเคเติมน้ำมันนะฮะ โอ้นี่ดูปกติฮะสักวันหนึ่งมีตังค์เดี๋ยวเข้านะฮะ ตอนนี้ไม่มีพักไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่มีฮะเราพักเก็บไว้ก่อนนะฮะ โอ้แซดดิดิ โอ้ท่านโอ้อนาจารโอ้ถอดเสื้อโชว์ดิโอ้ อนาจารจริงๆเลย ถ้าเป็นสาวเนี่ยจะไม่ว่าเลยนะครับผมเนี่ยแต่เป็นผู้ชายโอ้ไม่ไหว โอ้ลืมรอท่านปิงปองเลย แวะปั๊มแวะปั๊มแวะปั๊ม รถผมยังมีอยู่มีสองขีด ได้อยู่ โอ้เสียงผ้าเบรกดังแล้วต้องไปเปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว ท่านปิงปองอยู่ไหนวะ อ้าวท่านปิงท่านปิงปองไปไหนแล้ว อะไรนะ
เก้าห้าหมดป่ะ เติมข้างในป่ะ
อ้าว ไปดูปั๊มอื่นก็ได้ปะ
ไอ้ไอ้พี่ปองมันจะไปไหนหรอ
ไม่ขี่ไปแล้วมันไม่ไม่ไม่รอพวกเราเลยดิมันไม่เห็นเรา
ตลาดไหน
ตลาดไหนมั้งเดี๋ยวไปหาที่ค่อยโทรหามันก็ได้ ไปค่อยเติมก็ได้เอ้ย ขี่ไปตามมันก่อน ได้อยู่ยังไม่กระพริบใช่ไหมล่ะ
แกมันร้อยจุดเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยของกูพระ ของกูเสียงพระเบรกมันดังว่ะ โอ้เสียงพระเบรกโอ้แซ่บ โอ้ แซ่บอยู่ดิ โอ้อนาจารอีกแล้วโอ้ ชอบแก้ผ้าโชว์ด้วยนี่ โอ้ ตอนนี้สมาชิกตี้หายไปแล้วคนหนึ่งขี่ไปไหนไม่รู้ คนมันเยอะไม่กล้าขี่เร็วอันตราย อุ้ยสาว ว้าว very good อุ้ย นี่นะครับผม ราชภัฏบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับโอ้โดยเฉพาะสาวอังกฤษธุรกิจนี่คือแบบ the best คือแบบมีแต่แจ่มๆทั้งนั้น โอเคไฟเขียวแล้ว เดี๋ยวค่อยหาแวะดูสาวแล้วกัน โอ้ขี่ไม่รอกันเลยได้ท่าน เลี้ยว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  นี่เป็นสวนลม ก็จะมีสาวมาวิ่งตอนดึกๆช่วงหัวค่ำเลยไม่ใช่ดึกๆ เอ่อคือสมาชิกอีกท่านหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ หลงกันไปแล้ว โอ้ยเสียงพระเบรก มันจิจ้าจริงๆเลย โทรหามันว่ะ
เสียงโคตรแสบ
อืม จริงไอ้เหี้ย
เอามึงจะหาตัวห้าร้อยห้าสิบ
ไอ้ไม่ใช่อันนี้